วันนี้เรามาแวะเยี่ยมบ้านของคุณอานิวัฒน์ อดีตผู้นำกลุ่มรามบูชาธรรมแล้วก็ออกไปทำธุรกิจ แล้วไป เป็น อุปถากหลักที่ ผาธรรมจังหวัดเชียงใหม่ นี่เป็นหนึ่งในบ้านพักของเขาที่ ชั่วชีวิตที่ผ่านมาทำงาน กิจกรรมหลายอย่าง บัดนี้วัยชราแล้ว ก็มามีที่พักนิวสถาน ริมแม่น้ำ นี่เขาเรียกว่าคลองอะไรนะคลองมหาสวัสดิ์ อยู่ จุดเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพกับ นครปฐม วันนี้เรามามีอาคู่ฟ้าอาน้ำมิตร อานิวัฒน์ เราสี่คนเนี่ยมาทำหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อที่จะ บูชาพ่อท่านคือหนังสือ คัมภีร์โพธิลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องอปันนกธรรมสามที่พ่อท่านเขียนเป็นลายมือทิ้งไว้ วันนี้พอทำเสร็จโดยหน่อยจะอาจจะไปแจกในงาน รำลึกถึง1 ปีของพ่อท่านที่ บ้านราชธานี อ่านเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะส่งพิมพ์ส่งอะไรไป เราดูติดตามผลงานนี้ก็เลยเป็นช่วงเวลาพักผ่อนช่วงบ่ายละ ก็มาดูบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำ ซึ่ง นิวัฒน์บอกว่าไว้ เป็นที่สังสรรค์สุนทรียสนทนาระหว่าง ผู้อายุยาวผู้ ชราภาพ นะมา สังสรรค์กัน นะให้ดูไว้เป็น เล็กๆน้อยๆบ้านเล็กๆไม่ใหญ่หรอก นะ ราคาก็ไม่แพงหรอก บ้านไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็มีแต่ ต้นไม้กำลังปรับปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆไว้เผื่อญาติมิตรสนิทจะมา สังสรรค์แบบผู้แก่ผู้เฒ่า ตั้งแต่นั้นทาน นี่คือคลองมหาสวัสดิ์ว้าว
เฮ้ยพกพุทธิมาแล้วเล่น
นะครับนี่เป็น อะไรสำหรับ คนที่แก่เฒ่าสว
กินตรงนั้นเลย
มาเจอกันที่นี่ริมแม่น้ำ
เนี่ยพื้นเป็นที่สังสรรค์แห่ง
เวลานี่เห็นไหมเนี่ยนี่
เพื่อนผู้วัยเหลือน้อย
แอบได้ยินนะแอบได้ยินแล้วเห็นไหมเราโพสต์แล้วบอกที่สังสรรค์แห่งใหม่ ของอันนี้ไว้ก็จะชวนเรามาพวกเรา ผู้รู้จักกันมาประมาณ50 ชาติ <laughs> ทักทาย
แล้วบ้านฝั่งนู้นนี่
โอ้น้ำใสมากเลย
เป็นที่ อ๋ออยู่นั่น กูฟ้ามา
ฝั่งนู้นเป็นอะไรนะที่ว่าบ้านศาลาดินอะไรนะครับ
บ้านสารดินโครงการ
อ๋อตรงนั้นนะ
ของสมเด็จย่า
โอ้ที่ว่าอบรมผู้สูงวัย
พวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ความรู้สุขภาพอ๋อผู้ใหญ่บ้านด้วยโอ้โห
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
ที่เนื้อที่
โอ้น้ำนี่ใสมากเลยอ่ะ
ไล่เสร็จ
โอ้โหเนี่ยคลองอย่างเงี้ยผมว่ายน้ำข้ามได้นะเนี่ย
เลย
ถ้ากว้างขนาดเนี้ย
เฮ้ยระวังนะ
เอารถมาจอดฝั่งนั้นแล้วว่ายกลับเข้ามาเนี่ย
ผมไปจำพรรษาที่ ราชธานีผมว่ายข้ามแม่น้ำมูลพร้อมกับพ่อท่านนะ
อานุมาเหรอ ฟ้ามา
600-700 เมตรอ่ะ
ไล่นิดหน่อยไล่โล่งแมนน่ะ
เนี่ยพื้นที่ ไล่นิดๆไล่นิดหน่อย
นี่ปลูกบ้านเกือบเต็มพื้นที่เลย บ้านนี้ก็ไป
ออกแบบข้างล่าง อันนี้เอาไว้สำหรับ มิตรสหายมาสังสรรค์
เปิดทำศาลาริมน้ำ
วันนี้อานิวัฒน์ก็พาไปกินอาหารมังสวิรัติแถว พุทธมณฑลสาย2สาย3ชื่อร้านเขียวหอม เอาท่านี้ก่อนนะครับ สี่ท่าน สวัสดีครับ